อิจฉามากเลย พี่เอาเด็กใหม่มาโชว์หวาน
สวัสดีในช่วงเช้าเช้าโอ้โห ตอนนี้ตามเวลาประเทศไทย 10:30 นาทีขมวดคลิปของเรามาแล้วครับ กระแสเรื่องราวทางโซเชียลไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram หรือว่าในโลก TikTok เราพร้อมที่จะขมวดเรื่องราวและเก็บเรียบเรียงและนำมาฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับแม่ใช้คำว่าช่วงนี้ก็มีกระแส fever ดาราไทยดาราจีนหลายคนนะครับ ก็ไม่เป็นไร แต่ที่เราติดตามกันแบบต่อเนื่องและก็ใกล้ชิดก็เป็นข่าวคราวของน้องกันกับน้องฐิสานะครับ น้องฐิสานะครับเมื่อวานไม่ได้ on นะครับ แล้วก็ไม่เห็นด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ทราบว่าไปไหนอะไรยังไงส่วนมากก็จะเป็นงานเก่าๆที่ถ่ายไว้ แล้วก็กลับมา คำว่ารีมิกนะครับให้เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆนะครับ ล่าสุดใช้คำว่า เป็นเขาเรียกว่าไปหาหมอเนาะนะครับ ก็ไปโปรโมทพรีเซนเตอร์ให้หมอภูมิแพ้1นะครับ แล้วก็ครีมนะครับที่ออกมานะครับ แล้วก็ที่จะรอกันก็คือรายการรู้ไหมใครโสดของคุณเกลือนะครับ แล้วก็หัวคลิปเมื่อกี้ที่นำมาฝากเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆนะครับ เป็นเขาเรียกว่าช็อตสั้นๆของรายการเป็นต่อนะครับ ซึ่งรอดูนะครับช็อตนี้เขาเรียกว่าอะไรนะที่มันเป็น คนจีนที่กินผู้ชายมาประมาณพันคนชื่ออะไรผมจำไม่ได้แล้วนะครับนั่นนะครับเขาจะมารีมิกแล้วทำเป็นเวอร์ชั่นภาษาเป็นเวอร์ชั่นไทยนะครับเจ๊หงใช่ใช่แหมผมก็ลืมไปนะครับ ก็ช่วงก่อนก็ทำคลิปบ่อยนะครับ แต่ เวลามานั่งคุยกันอย่างเงี้ยบางทีมันก็หลงหลงลืมลืมไปนะครับ เจ๊หงเวอร์ชั่นไทยในเป็นต่อ เดี๋ยวคอยดูกันนะครับ จะเป็นอะไรยังไงสำหรับคุณยมนะครับ <laughs> วิเศษนิยมกอบกู้อ่ะในกระแสโซเชียลวันนี้ผมก็ได้เอาภาพนะครับ ในงานเมื่อวานใช้คำว่าเมื่อวานก็แล้วกันนะครับ ในงานแฟร์เป็นวันที่2นะครับ ก็งานวันที่ 15 ซึ่งมันมีอยู่ประมาณ 3-4 วันเนาะนะครับ ก็วันที่ 1 นี่ไม่มีน้องกัน วันที่ 2 มีน้องกันนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกวันที่ 3 วันที่ 4 นี้ไม่มีนะครับ ก็สลับกันไปนะครับ เป็นงานแฟร์ของคุณเอนะครับ คุณเอสุภชัยนะครับ ซึ่งเป็นผู้จัดการดาราหลายต่อหลายคนนะครับ ก็ คู่แท้ของคุณอ้ำเนี่ยแหละครับอ้ำพัชราภานี่เลยนะครับ ก็เก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆความจริงมันมีคลิปช็อตนะครับ คลิปเป็นภาพเคลื่อนไหวคลิปเป็นวิดีโอ แต่เราไม่สามารถเอามาได้นะครับ เราก็เอาเป็นภาพนิ่งเป็นภาพสไลด์แล้วเก็บนำมาฝากนะครับ เนื้อหาโดยรวมโดยทั่วไปเอาจริงๆนะครับ เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักกันมากกว่านะครับ ของผู้จัดนะครับ ผู้จัดอย่างเช่นคุณเอแล้วก็ นักร้องนะครับอย่างเช่นคุณกันนะครับความจริงมันมีอยู่หลายช็อตแต่เราหยิบยกช็อตนี้มาให้นะครับเป็นช็อตที่สร้างมิตรภาพนะครับเอาจริงๆนะคุณเอกับคุณกันก็ไม่ได้อยู่ ร่วมงานกันเป็นกิจจลักษณะอะไรยังไงนะครับคือน้องกันก็มีหน้าที่การงานของน้องนะครับมีรายการทีวีนะครับมี ส่วนมากเนาะนะครับจะเป็นอีเวนต์ไปร้องเพลงตามงานเลี้ยงเล็กๆมินิงานเลี้ยงก็แล้วกันนะครับเท่าที่ดูเป็นมินิงานเลี้ยงนะครับคืองานวันเกิดบ้างนะครับงานผับบ้างงานอีเวนต์บ้างอะไรประมาณนี้นะครับและส่วนตาราง งานทีวีเนี่ยนะครับก็เป็นหลักอยู่แล้วนะครับคือ main หลักคือ เป็นคณะกรรมการนะครับ ร้องเพลงประมาณนี้นะครับแล้วก็งานรองก็คือโอ้โหเยอะเยอะมากๆถ้าเราดูตารางเดือนแต่ละเดือนของน้องกันนะครับซึ่งเดือนนี้นะครับก็ผมไปดูเบื้องหลังก็เยอะอยู่เหมือนกันเนาะนะครับติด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 กันไปเลยนะครับฉะนั้นเราอาจจะไม่เห็น moment บาง moment ที่นะครับน้องกันกับน้องฐิสาไปเพราะว่าบางทีหลับคาไลฟ์ก็มีคุยกับฐิสาไปคุยไปคุยมาก็หลับคาไลฟ์ แต่พวกเราจับสังเกตได้อย่างนะครับน้องฐิสาเวลาคุยในไลฟ์นะครับถ้าไม่มีน้องกันเข้ามาก็จะไม่คุยถึงเรื่องน้องกันนะครับเพื่อสร้างกระแสอะไรยังไงนะครับแต่นะครับท่านกันมาถึงจะคุยเป็นกิจจลักษณะนะครับ เอาจริงๆอ่ะน้องฐิสาเคยบอกว่า เรื่องส่วนตัวนะครับก็คือเรื่องส่วนตัวเรื่องงานก็คือเรื่องงานแต่เชื่อว่ามีการ contact กันอยู่นะครับเพราะว่านะครับเพราะว่า มีอยู่คลิปหนึ่งที่กีตาร์นะครับไปไลฟ์ขายของรอไลฟ์ขายของแต่ปรากฏว่าไลน์และเด้งขึ้นมาแล้วปรากฏกีตาร์เห็นแล้วก็ เกริ่นนำแฟนคลับแหม มันอาจจะเป็นการตลาดที่ชวนเพื่อนๆไปอยู่ในแอปฟ้าก็ได้นะไป IG ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดวันนั้นน่าจะไป มาไลฟ์เล่นใน TikTok แต่เอาไปขายของใน IG อาจจะเป็นการตลาดชวนไปใน IG ก็ได้นะครับแต่ก็เป็น moment น่ารักน่ารักนะครับ คือช็อต ที่หลายคนที่พยายามจะมองว่า มีอะไรเป็นพิเศษไหมนะครับช็อตดีช็อตเด็ดของในงานนี้คือ1นะครับช็อตที่ การเจอแฟนคลับและพูดคุยกันเป็นกันเอง เพราะว่านะครับก่อนหน้านี้การได้เชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปนะครับ คือมันจะมีคลิปก่อน คลิประหว่างแล้วก็คลิปหลังนะครับมีอยู่3ช็อตนะครับอันนี้ก็คือเป็นคลิปที่หลังเสร็จงานแล้วก็มานั่งไม่ใช่มานั่งสิมานั่งบอกโบกมือลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแฟนคลับผมก็ยอมรับอยู่อย่างหนึ่งนะครับว่าแฟนคลับเนี่ยก็ถึงใจถึงอยู่เหมือนกันนะครับดูสิครับ ไปโบกมือ bye bye ไปโบกมือต้อนรับไปโบกมือ main หลักใช้คำว่า main หลักที่ชื่นชอบก็แล้วกันนะครับดูเยอะแยะมากมายนะครับก็อบอุ่นดีนะครับเห็นแบบนี้ก็ ใช้คำว่า เป็นกำลังใจที่ดีก็แล้วกัน คือน้อยมากนะครับ ใน นักดารานักแสดงของไทยที่จะมี แฟนคลับที่มารุมล้อมกันแบบนี้เนาะนะครับ เพราะว่าหนึ่งนะครับกันก็ไม่ได้สาย PK ไม่ได้สาย content creator นะครับ อันนี้คือกันนภัทรเป็นสายงานจริงๆนะครับ ถ้าเป็นสาย PK ขายสาย content creator ก็พอเข้าใจว่ามันจะเป็นแบบ มาชั่ววูบแล้วก็ไปนะครับ อย่างเช่นกามินชาลีคุยอันนะครับ เจ๊หงอะไรมันนะครับ มันก็จะมาแบบ ชั่ววูบชั่ววาบชั่ววูบชั่วครู่เนาะนะครับ แต่ถ้ามันจะมีเป็นแบบเป็นในรูปร่างลักษณะเนี้ย โอ้โหนานอยู่เหมือนกันนะ หลายปีอยู่เหมือนกันนะ ถ้าเป็นแฟนคลับจริงๆ ก็ 7-8 ปีตั้งแต่กันฐิสาคบกัน ถ้ากลุ่มนี้ยังอยู่ก็โอ้โหนานเหมือนกันนะครับ ก็เป็นบริบทที่เก็บเรียบเรียงและนำมาฝากนะครับ เดี๋ยวมีอะไรยังไงเพิ่มเติมนะครับ ก็เราจะเก็บรวบรวมและขมวดมาฝากเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆนะครับ กระแสโซเชียลตอนนี้ นอกจากจะมีเรื่องราวของน้องกันกับน้องฐิสาก็ยังมีเรื่องราวของตะเข็บชายแดนนะครับ เรื่องราวของวัดพระบาทน้ำพุ เรื่องราวของหูทูตนะครับของต่างประเทศที่จะเข้ามาร่วมการแถลงในตะเข็บชายแดนของไทยนะครับ ก็โอ้โหสัพเพเหระนะครับ108,000เรื่องนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อเนาะนะครับ ก็เอาขมวดเอามาคร่าวๆก็แล้วกันนะครับ เรามาลุ้นกันดีกว่านะครับว่าค่ำคืนนี้น้องฐิสาจะมาออนหรือไม่และออนกี่โมงนะครับก็วันนี้ไม่ใช่วันนี้เมื่อวานนะเมื่อวาน ก็ พยายามจับตาดู คู่น้องเข้มนะคู่ของน้องเข้มกับน้องมุกดา แต่ก็ไม่มานะครับ มาแต่น้องมุกดามานั่งแกะของขวัญนะครับอ่ะก็เก็บเรื่องราวขมวดมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแค่นี้กันก่อนนะครับ